เมื่อโควิดไม่จากเราไปไหน งั้นเราก็ยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่เลย แล้ววันนี้กล้วยพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โครงการขี้เลอะขอบพลาซ่าอุดรธานี พามากินอาหารญี่ปุ่นในบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้ววันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาที่อุโดชิค่ะ
อยากกินอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นเนี่ยต้องมาที่อุโดชิ แต่ถ้าอยากดำน้ำที่มาลดีฟหรือฟิจิเนี่ยต้องมาเรียนดำน้ำก่อนที่โรงเรียนสอนดำน้ำอุดรสกูบ้า at โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลนะครับ ตอนนี้เปิดสอนทั้งคอร์สสกูบ้าและ freedive เลยนะครับ ใครอยู่อุดรธานีแต่ยังไม่เคยมาโครงการขี้เลอะขอบยกมือขึ้น ถนนเล็กๆที่เต็มไปด้วยร้านอาหารสุดแปลกแหวกแนว ก่อนหน้านี้เขามีตลาดนัดวินเทจทุกสัปดาห์แต่ช่วงนี้ปีโควิดครับปิดไปก่อนส่วนวันนี้มารีวิวร้านน้องใหม่เอาใจคออาหารญี่ปุ่น กับซาซิมิโดมน้ำแข็งที่มีแห่งเดียวในอุดรธานี limited มากๆจำกัดจำนวนต่อวันด้วยนะ หรือใครชอบสไตล์ crunchy ก็นี่เลยซูชิทอด เมนูนี้ก็เพิ่งเคยเห็น เรามาดูรีวิวเต็มๆจากคุณกล้วยของเรากันดีกว่า เตงซาซิมิมาแล้ว
โหเสิร์ฟอลังการมากๆเลยค่ะ กับซาซิมิเซตเซตนี้ค่ะ กินอะไรก่อนดีอ่ะตื่นเต้น
สำหรับเมนูซาซิมิทางร้านเลือกเสิร์ฟมาในโดมน้ำแข็งเพื่อรักษาความสดของซาซิมิเอาไว้
เนื้อปลาสดแล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ เสร็จเมื่อกี้เนี่ยแค่เปิดตัวแต่ความอลังการที่แท้จริงของเราเนี่ยกำลังมาค่ะ หูครบทุกอย่างอลังการมากๆเลย แล้วก็ได้เวลาเราชิมแล้วค่ะ
ก่อนชิมมาดูกันก่อนครับ ชุดอลังการขนาดนี้มีอะไรมาบ้าง อย่างแรกก็มากุโร่หรือว่าเนื้อทูน่าตามมาด้วยแซลมอน แล้วก็แซลมอนโทโร่หรือว่าเนื้อท้องแซลมอนหมึกกล้วยสไลด์หอยโอตาเตะไข่แซลมอนซาบะดองสไลด์อิซูเมไดหอยปีกนกหมึกทาโกะแล้วก็กุ้งเอบิเซตนี้ราคาไม่ถึงพันบอกเลยว่าคุ้มมากๆ
อะไรก่อนดีล่ะพี่ เอาหอยเชลล์กันก่อนเลยแล้วกัน มันสดแล้วแบบมันแทบจะละลายในปากเลยค่ะ และแน่นอนค่ะกินอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมีมัทฉะลาเต้แก้วนี้เลย ชอบมัทฉะเข้มๆกุ้ยกันแนะนำแก้วนี้เลยค่ะ และคนที่ไม่กินมัทฉะก็เติมความสดชื่นได้ด้วยลิ้นจี่สตรอเบอรี่แก้วนี้เลยค่ะ มาถึงที่นี่เมนูที่ต้องแนะนำก็ต้องเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าไม่สั่งเนี่ยถือว่าพลาดมากจริงๆเลย กับเมนูนี้เลยอุโดชิอาเกะมากิซูชิทอดไส้รวมค่ะ
หัวใจของซูชินะอยู่ที่ข้าวและข้าวเปรี้ยวที่อร่อย ความเปรี้ยวจะต้องซึมเข้าไปถึงเนื้อในของเมล็ด เลือกสรรวัตถุดิบที่สดและคุณภาพดีนำมาโรแบบนี้ และนำไปทอดในน้ำมันเดือดๆจนสุกเหลืองพอดี จนได้เป็นเมนูอาเกะมากิสูตรพิเศษจานนี้ของร้านอุโดชินี่เอง
ไหนเรามาดูซิว่าไส้รวมเนี่ยมีอะไรบ้างข้างในนะคะ ก็จะมีแซลมอนปลาไหล กุ้ง แล้วก็ไข่กุ้ง แล้วก็ราดด้วยค็อกเทลซอสสูตรเฉพาะของทางร้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้ว อืม มีครีมชีสด้วย อุ้ยเต็มปากเต็มคำมากเลย <laughs> ถ้าอยากกินซูชิให้สะใจกล้วยแนะนำเซตนี้เลยแลงโก้เซต L และแน่นอนในเซตก็ต้องมีซูชิทอด อย่างเมนูนี้เลยเป็นแซลมอนอาเกะมากิข้างในเป็นแซลมอนและครีมชีส ส่วนอันนี้ก็ปลาไหลญี่ปุ่นโล ข้างในเป็นกุ้งเทมปุระ แล้วก็มีครีมชีส top ด้วยปลาไหลย่าง แล้วก็อันนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นทอด ส่วนอันนี้ก็เป็นไส้กุ้งเทมปุระเหมือนกัน แต่ top ด้วยแซลมอน burn ไฟ มาพร้อมกับไข่แซลมอน และยังมีซูชิหน้าต่างๆอีกด้วย อืม บอกเลยว่าเซตเนี้ยคุ้มมากๆเลยค่ะ ใครอยากกินเมนูอาหารจานเดียวดงบุริก็มีนะ เริ่มที่จานนี้กันก่อนเลยกับบาราชิด้ง
ใครอยากกินเมนูอาหารจานเดียวแนะนำดงบุริเลยราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยหกสิบ บาท หน้าล้นๆ อร่อยแบบเต็มคำ
เมนูฟิวชั่นไทยญี่ปุ่นก็มากับจานนี้เลย ต้มยำราเมง
ทุกคนครับวันนี้เราแอบเข้ามาในครัวมาชมวิธีการทำราเมงต้มยำสูตรเด็ด ราเมงเนี่ยนะความสำคัญมันอยู่ที่เส้นจะทำลวกๆไม่ได้ต้องจับเวลาให้พอดีแล้วระหว่างที่รอเส้นได้ที่เนี่ยเราก็เตรียมน้ำต้มยำใส่เครื่องต่างๆลงไป แล้วพอเส้นสุกพอดีเราก็เอาใส่ชามจัดแต่งชามใส่น้ำต้มยำตกแต่งอีกสักหน่อยก็อร่อยแล้ว
มาลองชิมกันค่ะ น้ำต้มยำแซ่บๆ กับเครื่องทะเลสดๆ อืมอืม อืมอืม จะบอกว่าของเขาสดมากค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องชิมน้ำต้มยำเขาด้วย อืม น้ำต้มยำเขารสชาติจัดจ้านถึงใจมากๆเลยค่ะ อยากให้มาลองกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ มารีวิวกันให้ดูแล้ว อุโดชิมีแต่เมนูน่ากิน และยังมีเมนูซูชิทอดแห่งเดียวในอุดรอีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะมาตามรอยกล้วยนะคะ Udoshi Sushi Fusion เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่ม และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วย และตอนนี้ก็มี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดอีก สอง ช่องทางแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาที่ Udoshi Sushi Fusion อุดรธานีค่ะ
อ้าวตัวเองอุโดชินี่แปลว่าอะไรมีซามูไรด้วย
ก็แปลว่ากระต่ายไงคะพี่บูมแล้วรู้หรือเปล่าว่าเต่ากำลังจะตามมาค่ะ กับร้านอากาโลข้างหลังนี้เลยค่ะ
แล้วเราจะมารีวิวไหม
อันแน่นอนอยู่แล้ว เขาเปิดร้านเมื่อไหร่เราจะมารีวิวให้ดูค่ะ